มีคนน่ากลัวกว่าหนูอีกเหรอ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ฆ่าตัวเองด้วย
เร็วไปดูปะ
อะไรเลดี้กาก้าไม่ได้ดูผมไม่รู้จักเพลงฝรั่ง
โอ้ชุดชอบ
จริงปะเนี่ย
จริงๆจริงผมฟังเพลงผมฟังไม่ออก
เฮ้ยบ้าเลยว่าลูกครึ่งไม่เหรอ
ผมพูดอังกฤษไม่ได้ผมโง่
แล้วทำไมพูดไม่ได้อ่ะ
ผมโง่
นี่บ้า
จริงๆผมฟังฝรั่งไม่ออก
ไม่เคยกลับบ้านที่นู่นเลย
ผมก็กลับฝรั่งเศสผมไม่ได้กลับอังกฤษไงผมก็ฟังเพลงภาษาอังกฤษไม่ออก
อ๋ออ๋อโอเค ฟังฝรั่งเศสเปล่า
ฝรั่งเศสฟังได้
เอ้ยได้เว้ย
เออ
เออ
บอกชื่อเขา
ไทนี่นี่เป็นคนประเทศอะไรครับอ๋ออเมริกา
อเมริกันค่ะ
British
มโน
อ๋ออเมริกันเหรออเมริกันเหรอ
เขาก็เพิ่งพูดอเมริกันก็ไม่คิดอะไร
อ๋อเหรอเอา British คนละที่กับอเมริกันเหรอ
พูดภาษาฝรั่งเศสให้ฟัง
เอออย่าเลยผมเขินเป็นอย่างเดียวที่ผมไม่กล้าพูดเพราะว่าผมอาย
ทำไมอ่ะ เฮ้ยเราวะ
เพราะว่าแบบเด็กๆนะผมอยู่บ้านนอกไงแล้วคนแบบชอบแบบเอ้ยไอ้ฝรั่งพูดให้ฟังดิพูดให้ฟังแบบก็กูจะพูดอะไรให้มึงฟังวะมันก็เลยเป็นปมด้อยมาถึงทุกวันนี้คนก็แบบพูดให้ฟังหน่อยเออไม่รู้จะพูดอะไรให้มึงฟังอ่ะจริงๆเป็นปมเป็นปม
อ๋อเหรอพูดให้ฟังหน่อย อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
อะไรนะ เหรอเธอเป็นเด็กบ้านนอกเหรอนี่เหม็นโคลน
เรายืนเอาพัดลมอยู่มันร้อน
ใกล้แล้ว เปรี้ยวปากแล้ว
เดี๋ยวให้ไปเก็บสบู่นะ
ใครนะพี่หนิง
ให้ไปเก็บสบู่นะ ไปป่ะไปป่ะแล้ว
เอาก็เป็นไม่ได้จำเป็นว่าต้อง
ช่วยไฟ
พี่หนิง
สบู่ติดขน
พี่หนิง สบู่ติดขนโอเคไหม
เราไม่ได้พูดครั้งเดียวด้วยย้ำหลายรอบ
ขยี้
เอาก็ทำไมเป็นผมมันก็
แค่ครั้งเดียวก็เกินพอ
พี่หนิงผมมันก็ติดได้ไม่ต้องคือเนี่ยว่า
ผมได้ไหมไม่
แบบขนขาอะไรมันก็มีอ่ะพี่หนิง
ผมได้ไหม
อะไร
ก็ระบุไปสิว่าขนตรงไหน
อ๋อต้องระบุขนให้ชัดเจนต้องบอกตำแหน่งที่ชัดเจนเหรอ
แต่คนอย่างอื่นไม่ค่อยติดหรอก ความเหนียวมันไม่พอ
มา40 ปี
ก็ดีครับ
ไม่มีใครว่างไปดู
ก็
โชว์อะไรเงี้ยอลังการ
ใช่ได้ปลดปล่อยตัวเอง
พี่แซมเขาก็แต่งเต็มไปไง
ใช่ไม่มีใครจำได้เลยวันนั้น
จริงเหรอแต่งเต็มเหรอ
ล้อเล่นบ้า
เตรียมตัวนะ จริงๆนั่นหลายคนเราแต่งรูป
ไม่คือถ้ามีบัตรฟรีผมก็จะไปดูผมไม่มีตังค์ซื้อบัตร
ผู้ชายดีผู้ชายดีมีแฟนหมดแล้วมันจะรออะไรผู้ชายรวยลูกคนรวยก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นคุณก็ง่ายจะได้ ลองขอแค่
Live Bang Room
เก็บผมได้ไหม